Cover เหมือนขั้นเทพ
สนับสนุนโดย Concept Furniture
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะฮะเรายังคงค้นหาผู้ที่ cover เหมือนขั้นเทพอาชายเมืองสิงห์นะฮะเราไปพบกับผู้แข่งขันท่านต่อไปเลย
นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นนั่นอะไร จดหมายใครใครส่งถึงเธอ หลอกซ่อนเล่นเห็นฉันเป็นคนเซ่อ รักเธอหลงเธอไม่น่าจะเจอคนหลายใจ ยิ่งอ่านจดหมายใจหายรักกำ ชอกช้ำก็เพราะผู้หญิงหลายใจ เห็นจะเชื่อเห็นจะเชื่อไม่ได้เธอจะลายใจรักผู้ชายหลายคน
มีอายุเท่าไหร่พูดสิ
สิบแปดปีครับ
สิบแปด มีทันเพลงพ่อด้วยเหรอ
ไม่ทันครับเกิดไม่ทัน
อ่ะแล้วฟังจากไหนอ่ะ
แม่เปิดให้ฟังครับ
แม่เปิดให้ฟัง โอเคงั้นผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเลย
ยังค่ะ
อ่ะพี่ท็อปก่อนพี่ท็อปก่อน
คือถามว่าการแสดงเนี่ยเข้าตาหรือยัง สำหรับสำหรับกรรมการคนนี้นะคะ ยังไม่โอ๊ยตายแล้วเข้าตามากเลยค่ะ คือนางรีบทำตาจิกค่ะ คือต้องบอกว่าอาจจะอ่อนประสบการณ์นะคะ ซึ่งประสบการณ์นี้หาได้จากคนข้างๆค่ะ
กรรมการทั้งสามท่านนะฮะคิดว่าหมีเหมือนหรือไม่เหมือนครับ กดครับ ต้องเหมือนครับโอ้ อ่ะ ผ่านไปก่อนสู่รอบต่อไปลูกเอาละครับเราไปพบกับผู้แข่งขันท่านต่อไป
บ้านเรือนเคียงกันแอบมองทุกวันเลยเกี่ยวเห็นหน้าหน่อยเดียวหัวใจฉันเหนียวนหนาหากมีวันใดที่นวลหายไปไกลตาโอ้ยนายอุลาพี่มันได้ไฟหากน้องกระจูกระจีมาคุยกับพี่วันใดพี่แทบจะห่อจะเหินเหมือนเดินแผ่นดินไม่ได้หากน้องตำรวจถึงบึ้งตึงกับพี่วันใดพี่ก็จะโดดกองไฟให้มันตายไปเลยน้องยา
เดี๋ยวดิ
อ๋อพ่อกดสีแดงทำไม
เดี๋ยวดิ
<laughs> คุณเบนเชิญนี่ฮะ
เรือ
คุณเบน
เรือล่มบางอ่าวเลย
คุณเบน คุณเบน
เอายากครับ
คุณ
คุณคุณอย่ามาตีสุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวผมไม่เป็นลูกค้าคุณนะ
คุณคุณชูวิทย์
พวกนี้เล่นไม่รอเขาเลยอะ
อยู่ที่ดนตรี
พี่เบนพี่เบนไม่ผิดครับพวกนี้ผิดเล่นยังไงเล่นไม่ดูจังหวะจากคน เออ
ใจเย็นนะฮะคุณเบนใจเย็นดูซิว่าคุณเบนจะมีโอกาสเข้าสู่รอบต่อไปหรือเปล่าทั้งสามท่านคิดว่าคุณเบนเหมือนหรือไม่เหมือน กดครับ ไม่เหมือนครับขอบพระคุณครับคุณเบนเราไปพบกับผู้แข่งขันท่านต่อไป
เมียพี่มีชู้ ชาวบ้านรู้หรือเปล่า ไม่เคยรู้ข่าวเพลงคลาย ผู้หญิงผู้ยังไม่ช่างกระไร ชอบเปลี่ยนสไตล์วายวายสิ้นดี เมียพี่มีชู้
คุณเอฮะ
ครับผม
ยังไงฮะอาจง
จริง ๆ แล้วเนี่ยพี่จงร้องมานะครับขึ้นมาเนี่ยทุกคนหันมองหน้ากันหมดเลย มีส่วนที่คล้ายมากและตรงที่ผมชอบมากที่สุดก็คือ ตรงนี้ครับ
ไผ่
อาจงทำอาชีพอะไรคะ
รับราชการตำรวจ
อ๋อเป็นตำรวจอ๋อเหรอคะไม่มีอะไรจะวิเคราะห์วิจารณ์ค่ะเพราะว่ากลัวโดนใบสั่ง
ระวังให้ดีนะฮะในการวิจารณ์ตำรวจนะฮะเรามาตัดสินกันดีกว่านะฮะกรรมการทั้งสามท่านคิดว่าคุณจงเหมือนหรือไม่เหมือนครับ กดครับ สามเหมือนครับ เข้าสู่รอบต่อไปเลยครับเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราได้ผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป แปด ท่านเรียบร้อยแล้วนะฮะที่ต้องไปแข่งขันในรอบตัวต่อตัวนะฮะกับการ cover เหมือนขั้นเทพอาชายเมืองสิงห์นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วติดตามรายการของเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีนะฮะเวลาบ่ายโมงสิบห้านาทีทางช่องเจ็ดสีแห่งนี้นะครับแล้วเจอกันนะฮะในการแข่งขันรอบต่อไปวันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ เราไปพบกับผู้แข่งขันทั้งแปดคน ลูกไม่มีเป็นโสดเหรอ เป็นโสดหรือเป็นตุ๊ด คุณเถิดไปหน่อยได้ไหมฮะ ฉันจะโดนเบียดจะออกไปนอกกรอบทีวีแล้วนะ
เอาไปเลย ไม่ไม่เอางี้
คล้ายๆกับว่าอาชีพหลักไม่ได้เป็นตำรวจ
ผมร้องเพลง
ก็ยังร้องอยู่นะคะ
ก็ยังร้องอยู่
อาชีพการงานก้าวหน้าไหมฮะ
ก้าวหน้า ร้อย
<laughs>